2โลไม่พอขาย5โลไม่พอขาย ขึ้นไปเรื่อยๆจนตอนนี้60โล แต่ถ้าเราไม่ท้อ สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเรา นี่ไว้ยังไม่ได้ตักเดี๋ยวกลับมาตักกลับมาแป๊บเดียวดำไปตอตะโกเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFood Channel นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าศาลตลาดหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ร้านลุงกับป้าปลาไข่ทอดนะครับ ตัวละ 5 บาทนะครับผมตัวละ 5 บาทนะครับ ร้านนี้นะครับ ขายดีมากๆนะครับ ใช้ปลาไข่ทอดเนี่ย ใช้ปลาเนี่ยวันไม่ต่ำกว่าละ60-80 กิโลกรัมต่อวันเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงวันพีคๆนี่ วันเทศกาลวันอะไรเนี่ยอาจจะเป็น100 กิโลกรัมนะครับเขาขายเพียงตัวละ 5 บาทนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูการจัดร้านของลุงนะฮะการทอดปลา นะครับของร้านป้ากับลุงนะครับ ปลาไข่ทอดที่หน้าศาลจังหวัดชลบุรีร้านนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับทุกคน หาหน่อยนะ
ใช่ ให้มันดูคิดว่าตะแกรงสกปรกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ของเราไม่ แต่กูเงี้ยทุกเน้นเรื่องพวกนี้มาก
ความสะอาดมาก่อน
ใช่ความสะอาดต้องมา ราชการอ่ะเอาง่ายๆเลย เขาจะดูตรงนี้ด้วย
บางวันก็ไม่พอ ไม่พอบางทีก็ลูกเลิกงานก็ให้ลูกเอามาส่ง
ขายแถวนี้มารับได้เลยเพราะเรามีลูกค้าประจำขายเชียงรายใช่ โทรมาจากเชียงรายเลยบอกว่ามันจะกำไรน้อยลงมันไม่ดี
ก็อร่อยอะค่ะ
เพราะลุงส่งราคาหน้าร้านอยู่แล้ว5 บาท
อร่อยลูกค้าเยอะค่ะ
ต้องมาตัดอย่างนี้เลย มาแบบเอาลวกๆไม่เอา ไม่มีเศษ
วันนี้ก็มีอีกรายการอะไร
ไม่มีอะไรเลย
กำลังขายอยู่
ไม้นี่สวย
ก็ขายเมื่อก่อน
ใช้มา
ขายมานานสมัยก่อนเราขายโลมามันโล ขายตั้งแต่ลูกยังเล็กอะ
เรามีถ้วยให้
ตอนนี้เมื่อก่อนเยอะค่ะ
มีถ้วยน้ำจิ้มใหม่ๆอ่ะเราเปิดตัว
ค่ะ
ให้ชิมหน้าร้านเลยตักให้ชิมตลอดใครชิมแล้วซื้อทุกคนไม่มีทั่วมีซื้อ
ถ้าพี่อยากจะทำพี่ลอง ไปซื้อแมคโครดูเนาะค่ะ
เนี่ยคือลูก
แล้วถ้ามีโอกาสลงมาเที่ยวได้นะคะ
ค้าซื้อไปอย่างว่า ซื้อไป30 บาทกลับมาติดใจมาซื้อ20เราก็จะแถมให้อีก เพราะเราบอกว่าไปแล้วว่า10 แถม 1
ลูกค้าอยู่อ้อมน้อยอ้อมน้อย
ชอบยี่ห้ออะไรแต่พอเราจะใช้ยี่ห้อนี้ มันไม่มีกลิ่น ทำให้ไม่มีกลิ่นว่ายี่ห้อเขาแล้วเนาะมันอยู่ที่คนชอบด้วยแหละเราคือ คู่บารมี เนี่ยอันเนี้ยดูได้เลย
คำคูณ
คูณมาก
คำคูณ
กี่ปีแล้ว
อุ้ยหลายปีแล้ว
โอ้ย 20 กว่าปีแล้วครับ เฉพาะพ่วงนะเฉพาะพ่วงนะ รถมอเตอร์ไซค์เราต้องเปลี่ยนคันใหม่อ่ะเพราะคันเก่ามันพังแล้วมันไม่ไหวแล้วเราไม่ชนะเข็น เลยต้องยอม ให้ ขายเข้าไป เลยมาออกคันใหม่แต่รถพ่วงในพ่วง
รถคำรถคูณเลยแหละคันนี้อ่ะ
เราไม่ได้ทอดปลาอย่างเดียว แล้วปลามันจะแตก เพราะตัวมันบางมากมันไม่มีเกล็ด เป็นตัวใสๆเราจะไม่ชุบหนา เพราะชุบหนาทำให้ลูกค้าเขาเลี่ยน กินเริ่มเป็นส่วนประกอบคือทำให้มันกรอบเฉยๆทำให้ดูน่ากิน ถ้าเราไม่ชุบเนี่ยมันจะระเบิดแตก คือไข่แตกไม่ค่อยได้อะ ต้องมีอะไร ทับตัวมันก่อน ข่าวผู้จัดการอ่ะสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เลย
นะครับ
ใช่ เอาไปลง
เฮียบอก
ออนไลน์
เฮียจะบอกว่าขายปลาส่งลูกเรียนจนจบใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้
ตอนนี้เงินเดือนลูกก็30,000 กว่าแล้วครับ
โอ้
มันก็มีเรื่องที่มารบกวนชีวิตเราเยอะ แต่ถ้าเราไม่ท้อ สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเรา ลุงเขียนเอาเอง ปลาไข่ทอดแค่นี้แล้วก็ตัวละ5 บาท ไม่มีป้ายไวนิวไม่มี เพราะลุงไม่มีเงิน
อันนั้นกี่ปีมาแล้วครับ
โอ้15 ปีแล้วมั้ง
15 ปีแล้วเหรอ
โต๊ะเนี่ย ตั้งแต่สมัยเล่ตามนัดอ่ะ คิดเอาเองนี่ ขายวันละโล2 โลโล2 โลแค่เนี้ย บางที2 โลก็ไม่หมดหรอกนัดไปทั่วนะ
10 โลใช่ไหมฮะ
เล่นัดไปกับป้าเนี่ย เจอฝนเจออะไรเนี่ยรถคันนี้แหละแต่ไม่มีหลังคาด้วยวัดอู่ นาป่า
อ่า
ขายกัน2เวลา เช้า ให้ป้าทำปลา ออกตี 4ไปแล้ว ตลาดเช้า แล้วกลับมาให้ป้าทำปลาต่อออกเย็นมานี่
อืม
วิ่งอย่างนี้ทุกวัน ไม่ใช่ของง่ายๆครับบอกได้เลยไม่ใช่ของง่ายๆ อยู่ที่ ใจ ใจเรา สู้ ใจเราเอา ไปยังเคยเกือบโดนปล้นก็มีนะชีวิตเรายังมีอยู่ เราสู้ต่อไป อย่าไปยอม เนี่ยนี่ของแมคโครนะเมื่อกี้ทับทิมใช่ไหม นี่อันนี้โบนัสอันนี้ของแมคโคร
อืม
ทับทิมนี่ของเซเว่น อันนี้เมื่อกี้5 ลิตรอันนี้2 ลิตร ค่าน้ำมันแต่ละวันน่ะบอกตรงเลยเกือบพันทุกวันน่ะ เกือบพันทุกวัน ตอนนี้เราคลุกมาจากบ้านเลย ตัวมันจะออกมาแล้วไข่เยอะ เนี่ยทุกตัวบางๆหมดเนี่ยตัวปลามันเห็นนั่นแหละ เนี่ย เรามาทำที่นี่ไม่ไหวหรอกไม่ทันเลยยังไม่ทันเลย แล้วคนหนึ่งเขาไม่ได้ซื้อถ้า20 บาทอะทัน แล้วคนหนึ่งเขายังมี แล้วแต่บางคนก็ฝากซื้อกันมาเขาไม่อยากมาไง พัทยายังขับรถมาซื้อ ก็อยากกิน ให้น้ำมันดำไว ต้องตักให้ทันต้องตักให้ไว เราทอดเสร็จปุ๊บเราต้องตักกากก่อนเลย ตัวเนี้ยตัวที่ทำน้ำมันเสีย ไปขายหน้าร้านเนี่ยป้าเขา ไปเข้าห้องน้ำ นี่ไว้ยังไม่ได้ตักเดี๋ยวกลับมาตักกลับมาอยู่แป๊บเดียวดำไปตอตะโกเลย โอเคสุกแล้ว สีมันออก
ขายมาหลายปีนะป้า
ขายนานแล้วเนาะ
ได้ ผมมาชลบุรีทุกทีก็เจอป้าทุกที
จ้ะ
เดี๋ยวไปดู เนื้อ texture ปลา ทอดเสร็จของร้าน ไข่ปลาทอดร้านลุงกับป้านะครับ ร้านป้ากับลุงนะครับมีบริการนอกสถานที่ด้วยนะครับถ้าเกิด เพื่อนๆสนใจนะครับลองโทรมาสอบถามนะครับ061 659 5700นะครับ061 659 5700นะครับ เดี๋ยวไปคุยอะไรกับ ป้าเล็กๆน้อยๆนะครับ สวัสดีครับป้านะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆจากช่อง SpeedFood Channel นะครับ มาดูร้าน ปลาไข่ทอดที่ร้านนะครับ ร้านของคุณป้านี่ขายมากี่ปีแล้วครับผม
ขายหลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้วใช่ไหมครับ
หลายปีแล้วจำไม่ได้รู้แต่หลายปีแล้ว
โอ้ เป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่ดังในโซเชียลมากในขณะนี้เป็นร้านปลาไข่ทอดนะครับ ร้านคุณลุงกับคุณป้านี่ขายเพียงตัวละ5 บาทเองทุกคนเนี่ย ปลานะครับเห็นไข่ไหมทุกคน เห็นไข่ไหมฮะเนี่ย ลุงกับป้ายังไม่ขึ้นราคานะช่วงนี้ยังบอกแล้วถามแล้วว่ายังไม่ขึ้นราคานะครับ คนอื่นตลาดอื่นอาจจะขาย10 บาทแต่ว่าร้านลุงยังยืนพื้นที่ ตัวละ5 บาทนะครับ อย่างน้ำจิ้มนี้คุณป้าขายเท่าไหร่ครับ
นี่ขวดเล็กขวด20 บาท
ขวด20 บาทนะครับทุกคนขวด20 บาทนะครับ แล้วก็ซื้อที่ร้านขายชุดละเท่าไหร่ครับ
อ๋อ แล้วแต่ลูกค้าสั่งอ่ะ 50 ค่ะ50
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
100 200 300แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
อ๋อได้เลยครับทุกคนนะครับ50 100 200ได้เลยนะฮะ เพิ่งลงกระทะแรกยังไม่ทันไรนะลูกค้าก็มาเข้า ซื้อแล้วนะฮะอันนี้เป็นกระทะ2แล้วนะครับ ลุงมีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ
ถ้ามีธุระถึงจะหยุด
มีธุระจำเป็นจริงๆถึงจะหยุดนะครับ
ถ้าฝนตกก็ออกครับ หยุดไม่รู้จะไปไหนอ่ะ ลุงกำลังงก
<laughs> ไม่ใช่ขยันทำงานนะครับ
ไม่ค่อยชอบเป็นคนอยู่เฉยๆอ่ะลุงอ่ะ
นะฮะอยู่อายุเฉยๆอาจจะเหงา
ใช่ มันเคยแล้วอ่ะ ลูกสาวอ้อนวอนให้หยุดไม่เคยหยุดเลย พ่อจะมีอย่างนี้จะไปดูบ้านเนี่ยหยุดเพราะลูกสาวเขาขอแล้ว ขนาดลูกสาวบอกว่าพ่อหนังเรื่องเนี้ยฟาสเก้า พ่อหนูจะไปดูอยากดูเพราะแฟนเหลือไม่มีแฟนไง
ฟาสเก้า
ฟาสเก้า
อืม
เข้าไปเนี่ย
ครับ
บอกพ่อไม่หยุดหรอกหนูไปดูเถอะมันก็ไม่ไป ติดพ่อติดแม่
นี่นะฮะ
กว่าแล้วนะ
ร้านไม่มีวันหยุดนะครับ ทุกคนนะครับอยู่ที่ตลาดหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับเปิดทุกวันเลยนะครับตั้งแต่
ลูกสาว
บ่ายสองเป็นต้นไปเลยนะบ่ายสองมาตั้งร้านแล้วนะฮะ บ่ายสามก็เริ่มทอด กระทะแรกแล้วนะฮะ ผมต้องขออภัยนะช่วงนี้มันลมแรงมากๆเลยนะครับทุกคนลมแรงมาก ทอดปลาได้สวยมากๆนะร้านนี้นะฮะขายเพียงตัวละ5 บาทเอง นี่ทุกคน เดี๋ยวดูเอาขึ้นอีกสักกระทะหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ตลาดยังไม่ เย็นพอนะฮะแต่ว่าก็มีลูกค้าประปรายมาเดินซื้อแล้วนะครับ
ลูกค้ายังไม่มากันเลยเดี๋ยวทอดไว้ก่อน เดี๋ยวลูกค้ามาไกล เดี๋ยวมาไกลเขายังไม่ทอดเดี๋ยวปัญหาเกิด เราไม่อยากให้ลูกค้ารอไง
กระทะหนึ่งนี่
อันนี้น้อยครับกระปุกน้อยกระทะหนึ่ง3
ทอดนานไหมครับ
นาทีก็สุกแล้ว
3 นาทีก็สุกแล้ว
อันนี้คือกระปุกเล็กประมาณ60ตัว
60 ตัว
ถ้ากระปุกใหญ่อย่างเงี้ย ประมาณ100ตัว
อ๋อ
เราจะทำไป2ไซส์ เพราะรังมันเล็กไงเราใส่กระปุกใหญ่ไม่ได้ ถ้าใหญ่ก็ใหญ่เลย
อืม
เห็นเนี่ยนี่คือใหญ่เลยนี่รังเดียวกันนะ
ครับ
นี่อันนี้คือเล็กลงมา
เล็กเล็กลงมาหน่อย
มันก็จะผสมอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
เป็นอย่างนี้ แต่ทุกตัว แต่เราไม่เคยเอาเปรียบลูกค้า ไม่เลือกแต่ตัวเล็กให้ไม่ใช่ ผัดผสมกันไปเลยก็ไข่ทั้งนั้น
คละ กัน อืมขายทุกตัวไหมครับ
ทุกตัวครับผม
ทุกตัว
แต่บางตัวที่ก็ทางก็ อัดมาให้เราอ่ะก็อาจจะไม่มีไข่ก็มี
ครับ
ก็เหมือนเราส่งให้ไทยไทยส่งให้ประเทศเขาแหละคล้ายๆกัน
อืม
อยากกินปลาไข่อร่อยต้องมาร้านป้ากับลุงครับไม่ผิดหวัง
ร้านป้ากับลุงนะครับอยู่หน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะฮะ
รับรองไม่ผิดหวังครับกินแล้วติดใจกินแล้วซื้อกลับบ้าน
ลูกค้าเคยมีลูกค้าที่มาไกลสุดจากที่ไหนไหมครับ
ไกลสุดเหรอ
ครับเท่าที่เคยได้ยินมา
ต่างจังหวัดเขาบอกเคยบอกแต่จำไม่ได้หรอกเขาไม่ค่อยได้มาหรอก เนี่ยขนาดแถวกบินยังมาเลยเนี่ยกบินแปลงยาว
อย่างไกลนั่นนะ
อย่างไกลแล้ว
อย่างไกลเลยครับ
ใช่
<laughs> แปลงยาวเลยฮะ
กรุงเทพยังว่าใกล้หน่อย ถ้ายังว่าไกล
ดู texture น่ากินมากเลยทอดได้สวยมากๆเลยเพื่อนๆ
สายกบินเนี่ยถือว่าไกลแล้ว
เนี่ยนะครับก็จะเห็นตัวปลาเลยนะไม่ใช่ว่าแป้ง
ใหญ่ขนาดไหนกันเลยเนี่ยดูตัวเนี้ย
ทั้งตัวเนี่ย เนี่ยใช่ฮะตัวใหญ่
ตัวปลาเลย ไม่มีหลอกลวงครับ ไม่มีการเอามาปั้นเอาแป้งปั้นตัวใหญ่ๆแล้วมาขายตัวละ5 บาท เราก็ทำอย่างนี้ของเรามาตลอด
ตอนวันแรกที่ขายผลตอบรับดีไหมฮะ
วันแรกคือบอกตรงๆเลยว่า คนไม่กล้ากินกัน หนึ่งเขาเคยกินเจ้าอื่นแล้วคาว
ครับ
เขาก็จะไม่กล้ากินปลาไข่บางคนบอกว่าเลิกกินเป็นปี แต่พอมากินของลุงก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย จะกินทุกวัน จะมาซื้อประจำเลยอ่ะ เขาเคยไปกินที่เขาเคยไปมาเนี่ยตามตลาดนัดอะไรเงี้ย
ครับ
เขาเคยซื้อกินเขาบอกว่า
ครับ
ก็ต้องกลับมากินของลุง
อ่า
ว่าเป็นเพราะอะไรเราก็ไม่รู้แต่ลูกค้าเขาบอกว่ากินไม่ได้
ครับ แล้ววันแรกวันนั้นลงกี่กิโลครับลุง
2 โล
2 โลเอง
2 โล
หมดเลยไหมฮะ
ไม่หมด2 โลนี่ไม่หมด
ยังไม่หมด
คือหนึ่ง2 โลเนี่ย คนรู้จักแต่ยังไม่กล้ากิน
ยังไม่กล้า
ไม่กล้า ลุงก็เลยกลับจาก2 โลเนี่ยลุงเลยมาคุยกับป้าที่บ้าน
ครับ
คุยกันเรื่องการตลาดว่าจะทำยังไงที่จะให้คนมากินของเราได้
ครับ
ลุงก็เลยไปเปลี่ยนแผนว่า เอาเป็นว่าปลาตอนนี้มันก็ไม่แพงเนาะ
ครับ
โล40 บาทเอง
ครับ
สมัยนั้น
สมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
ลุงบอก ใช่
ครับผม
ลุงบอกอ่ะตัดให้เขาชิมหน้าร้านไปเลยจบ ให้ชิมหน้าร้านทุกวัน
วิธีนั้นได้ผลไหมครับ
ได้ผลครับตั้งแต่ชิมมาแล้ว คือเหมือนโซเชียลอ่ะปากต่อปาก
ปาก
แล้วคราวนี้ก็เริ่มแล้วจาก2 โลไม่พอขาย5 โลไม่พอขายขึ้นมาเรื่อยๆ จนตอนนี้60 โล
ว่าทุกคนฮะ
ให้คิดเอาเอง
จาก2 โลขายไม่หมดวันแรกนะฮะ
2โล ขายไม่หมดวันแรก
ทุกวันนี้นะ
แรกๆเลยอ่ะไม่ใช่วันแรกวันเดียวคือมาเรื่อยๆใช้ฟิวเจอร์บอร์ดทำป้าย
60 โลแล้วก็ ไม่พอขายด้วยนะฮะ สมัยแรกที่ทำก็จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ด โต๊ะลักษณะคล้ายนี้แหละฮะ
เขียนป้ายเอา
และนี่ก็คือ ปลาไก่ทอดร้านลุงกับป้านะครับที่ศาลหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับขายเพียงตัวละ5 บาทนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาเที่ยวบริเวณแถวนี้หรือเที่ยวชลบุรีเที่ยวบางแสนลองแวะมาที่นี่ก่อนนะครับตลาดหน้าศาลซื้อไปก็ไปรับประทานที่ทะเลก็ได้ขายเพียงตัวละ5 บาทขายถูกมากครับลุงยังไม่ขึ้นราคาร้านนี้น้ำจิ้ม ก็เด็ดสุดนะครับ และนี่ก็คือร้านปลาไข่ทอดนะครับ ผมพาทุกคนมาดูมาชมนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกการจัดร้านจนถึงการขายปลาไข่ทอดในแต่ละวันนะครับ ปลาไข่ทอดตัวละ5บาทนะครับ ตัวละ5บาทนะครับ ขายที่หน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับ ขายทุกวันโดยไม่มีวันหยุดนะครับ จะหยุดเฉพาะวันที่จำเป็นจริงๆสำหรับลุงกับป้าว่าจะไปไหนไปทำธุระอะไรนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFood นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม นี่นะฮะก็คือ ปลาไข่ทอดนะครับทุกคน คือน่ากินมากแล้วลุง ยอมรับอย่างหนึ่งว่าคุณลุงทอดได้สวยมากๆนะทุกคน คือ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างไกลสุดที่แกเล่าให้ฟังอ่ะ อยู่แม่ฮ่องสอนเขาก็ยังโทรมาหาแกเลยนะบอกว่าอยากกินคุณลุงส่งไหมแต่ว่าคุณลุงไม่ส่งนะครับเพราะว่าถ้าส่งไปแล้วมันจะสองของมันไม่ได้คุณภาพตามที่เราทอดใหม่ๆ นะครับคุณลุงบอกนะครับ น่ากินมากๆเลยนะครับเห็นเนื้อปลาเลยนะครับเพราะว่า ตัวแป้งน้อยนะฮะแกชุบน้อยแกชุบไม่เยอะนะครับ นี่นะเป็นไข่ปลา ล้วนๆเยอะๆเลยนะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ตัวปลานะครับน่ากินมากนะฮะทุกคนน่ากินมาก เพื่อนๆได้ มาเที่ยวแถวชลบุรีนะอย่าลืมแวะร้านแกเลยว่าแกขายถูกจริงๆนะแกขาย ไอเนี้ยจนส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีทั้งสองคนน่ะ ที่ดูครับทุกคนสุดยอดมากเลยนะครับ ไม่อร่อยจริงๆไม่มีลูกค้าประจำครับร้านนี้ บอกเลยนะครับจากที่วันแรกแกขายได้ประมาณไม่ถึง2กิโลอ่ะขายไม่หมดด้วยนะ2กิโลทุกวันนี้ 60-80 โลต่อวันนะทุกคน สุดยอดครับยกนิ้วให้เลยครับร้านนี้ นี่นะฮะน้ำจิ้ม ทำเองกับมือนะไม่ได้สั่งซื้อใครทำเองเลยครับ โอเค นะครับเดี๋ยวผมจะมาคลิปให้ทุกคนดูนะ เนี่ย นะฮะนี่ที่ไข่ล้วนๆเลยข้างใน นะฮะจิ้มแล้วนะทุกคน โอ้โห บอกเลยน้ำลายไหลฮะทุกคนนี่นะครับ ปลาดีมีคุณภาพตัวละ5บาทนะครับร้านลุงกับป้านะครับปลาไข่ทอดที่หน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะ ครับผม